แบบนี้นะครับผมมันจะได้ไม่ ทำให้ละเอียดนะครับ แบบนี้เลย สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแล้วเปิดกล้องนี่ต้นมะม่วงนะครับผมวันนี้ ได้มะม่วงอาทูมานะครับวันนี้คุณอาจารย์จะยำ มะม่วงใส่ถั่วลิสงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามไปดูกันที่ตู้นะครับว่าจะมีเครื่องปรุงอย่างไรบ้างนะครับผมไปครับเครื่องปรุงกันมีนี่นะครับผมเกลือ ชูรส น้ำตาลทรายขาวพริกป่นนี่ถั่วลิสงนะครับผม แล้วก็หอมแดง กินกับแคบหมูด้วยนะครับแล้วก็ชะอมนะครับผมนี่มะม่วง ตอนแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเราปอกมะม่วงก่อน ลูกเดียวก็เหลือแล้วนะครับผม ต้องใช้แบบนี้ นี่เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับลูกเดียวก็เหลือแล้วนะครับผม ปอกม่วงก่อนนะครับผม โอ้เยอะเหมือนกันนะครับหนึ่งลูกนี้ดู ไม่รู้ว่าคนราชาจะกินหมดไหม <laughs> โอเคพอแล้วนะครับผมประมาณนี้แหละครับตอนต่อไปก่อนนี่เกลือนะครับผม ขออนุญาตใช้มือนะครับ แบบนี้นะครับผมมันจะได้ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวนะครับ ทำแบบนี้เราก็ไปล้างน้ำอีกทีนะครับผม ฝนก็จะตกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ตากล้อง แบบนี้นะครับต้องใช้มือแบบนี้ <laughs> เอาละครับผมประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเราไปล้างน้ำก่อนนะครับ ล้างน้ำเสร็จแล้วนะครับ ถ้าล้างน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับผม หั่นหอมแดงใส่แล้วนะครับ หั่นบางๆแบบนี้นะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาคั่วถั่วลิสงก่อนนะครับ คั่วสุกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเปลือกออกนี่ก็ตามใส่โอ้โห ละเอียดเลยนะครับ ทำให้ละเอียดนะครับ เอาให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับผม คนสันก็จะเป็นการย่ำแล้วนะครับผม ใส่หมดเลยมันจะได้มีกลิ่นหอมของถั่วลิสงนะครับ ตามใต้ขาวนะครับผม ผงนัว พริกนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ นี่ผงมือโคราชานะครับผม นี่หอมกลิ่นถั่วลิสงมากเลยนะครับทุกคน นี่มันจะไม่เปรี้ยวนะครับมะม่วงนี่จะมีกลิ่นหอมไปซะแล้ว มันจะออกกลิ่นหอมถั่วลิสงนะครับผมเอาละ นี่ตากล้องเดี๋ยวจะเป็นการชิมแล้วนะครับ เอาละครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนี่ตากล้องจะมีแคบหมูด้วย แล้วก็มีชะอมด้วยนะครับ ใกล้ในตากล้องเลย มาไปยังการชิมขออนุญาตใช้มือนะครับ แบบนี้เลย เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของถั่วลิสงนะครับผมมะม่วงนี่เวลาเรา สับให้มันข้อให้มันเป็นเส้นแล้วก็เรามาใส่เกลือแล้วก็คั้นแบบนี้นะครับ มันจะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวเลยนะครับผมมันจะออกกลิ่นหอมถั่วลิสงแล้วก็หวานอร่อยมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับกินด้วยกันนะครับผมนี่มีชะอมด้วยนะครับผม อันนี้โกชันกินชะอมแบบสดๆแบบนี้ชะอมนะนี่ชะอมบ้านนะครับผมนี่มันจะมีกลิ่นหอมนะครับ แบบนี้เลยตากล้องผมอนุญาตใช้มือนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งกินกับชะอมมีกลิ่นหอมครับผมอร่อยมากครับนะครับผม เอาคุณยังนะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวยิ่งอร่อยนะครับเมื่อกี้คนละฉันไปซื้อข้าวเหนียวมันไม่มีแล้วมันหมดแล้วนะครับผม ข้าวหุงก็อร่อยนะครับ ข้าวจาน ชะอมเยอะๆเลยครับนี่ ชะอมนี่ชอบมากเลยครับ คำใหญ่ๆอยู่นี่เลยครับ หอมอร่อย อร่อยครับ ลองทำดูนะครับผมอร่อยมากสุดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้มานี่นะครับผู้ชมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ